สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชร หน่วยงานแห่งความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อเป็นความหวังของเกษตรกร ด้วยการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพและสัมฤทธิ์ผล โดยได้ปฏิบัติงานตามแผนงานกรอบภารกิจของกรมส่งเสริมสหกรณ์ดังนี้ 1. แผนงานพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน 2. แผนงานยุทธศาสตร์การเกษตรสร้างมูลค่า 3. แผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังทางสังคม 4. แผนงานยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม 5. แผนงานบูรณาการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชร ได้นำหลักการ PDCA เข้ามาปรับใช้ในการวางแผนงานและงบประมาณ โดยการบูรณาการร่วมกันภายในองค์กร กระจายสู่สถาบันเกษตรกรแต่ละพื้นที่ ร่วมด้วยการติดตามแผนงานโครงการ นำประเด็นปัญหาอุปสรรคที่ไม่เป็นไปตามแผนมาวิเคราะห์หารือ หาแนวทางแก้ไข ผ่านการประชุมติดตามผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดประจำปีงบประมาณ 2565 สำหรับผลการดำเนินงานในรอบ 10 เดือน สามารถดำเนินการแนะนำส่งเสริมพัฒนากำกับดูแลสถาบันเกษตรกรรวม 56 แห่ง ได้ผลสัมฤทธิ์ในภาพรวมสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยมีผลการเบิกจ่ายงบประมาณกว่าร้อยละ 90 ของงบประมาณที่ได้รับจัดสรร ผลงานเด่นตามแผนงานพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน การส่งเสริมและยกระดับชั้นความเข้มแข็ง ได้ส่งเสริมและขับเคลื่อนสหกรณ์สู่ความเข้มแข็งตามศักยภาพ โดยสามารถขับเคลื่อนให้สหกรณ์มีระดับชั้นความเข้มแข็งสูงขึ้นกว่าเป้าหมายที่วางไว้ โดยมีระดับความเข้มแข็งของสหกรณ์ชั้น 1 และชั้น 2 รวม 54 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 96.43 ของสหกรณ์ที่ดำเนินการ ผลงานเด่น ตามแผนงานยุทธศาสตร์การเกษตรสร้างมูลค่า การพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร ได้ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจให้กับสหกรณ์เป้าหมาย ตามที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้กำหนดไว้ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรม เทคโนโลยีการแปรรูปสินค้าเกษตร การพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ การทำสื่อประชาสัมพันธ์ และการวางแผนการตลาด ผลงานเด่น ตามแผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังทางสังคม การส่งเสริมการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ดำเนินการวางแผนการพัฒนาอาชีพ และการตลาดตามรูปแบบสหกรณ์ในพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ดำเนินงาน สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านป่าคา โดยได้ถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจ แนวทางการดำเนินการรวมกลุ่ม การดำเนินธุรกิจในรูปแบบสหกรณ์ รวมถึงการส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ผลงานเด่นตามแผนงานยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม การพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ ได้ดำเนินการโครงการลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพเกษตร โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีและสหกรณ์ในพื้นที่ ส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรสมัครเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ พร้อมดำเนินการสร้างเครือข่ายลูกหลานเกษตรกรระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ผลงานเด่น แผนงานบูรณาการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ได้แนะนำส่งเสริมถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจในแนวทางการดำเนินการรวมกลุ่ม การดำเนินธุรกิจในรูปแบบสหกรณ์ รวมถึงกระบวนการจัดตั้งสหกรณ์ให้กับผู้นำชุมชนและสมาชิกในพื้นที่โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาล คทช. ป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองขลุง ป่าคลองแม่วง และส่งเสริมการพัฒนาระบบตลาดภายในสำหรับสินค้าเกษตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการตลาดสินค้าเกษตร เชื่อมโยงเครือข่ายสินค้า คลัสเตอร์ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร และร่วมวางแผนการขับเคลื่อนความร่วมมือในการบริหารจัดการผลผลิตการเกษตร การนำเทคโนโลยีมาใช้ในยุค Next Normal ผ่านช่องทางออนไลน์ มีการใช้ระบบสารสนเทศในการเข้าถึงฐานข้อมูลออนไลน์ เพื่อเผยแพร่การดำเนินงาน กิจกรรมแผนงานโครงการ รวมถึงเรื่องร้องเรียนผ่านเว็บไซต์องค์กร Facebook YouTube LINE เครือข่ายสหกรณ์ ทำให้ผู้รับบริการกลุ่มเป้าหมาย ได้รับความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง รวดเร็ว และเป็นปัจจุบัน
We are Hope เราคือความหวังของเกษตรกร เฮ้!